วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปกินร้านจิ้มจุ่มหมูกระทะวิวทุ่งนาที่บรรยากาศดีมาก ร้านสวยมากอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าจุ่มยักษ์บางใหญ่ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยวัดลาดประดุกตำบลบางแม่น้ำอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ร้านเปิดตั้งแต่เวลา 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ พอมาถึงสามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยค่ะ และที่ร้านนี้นะคะเขาจะมีโซนที่นั่งหลายโซนค่ะ ถ้ามาช่วงเย็นนะคะ แนะนำให้จัดที่นั่งศาลากลางน้ำเลยค่ะ จะมองเห็นวิวทุ่งนาแบบนี้ด้วยนะคะ บรรยากาศนี้ดีสุดๆเลยค่ะทุกคน และจากนั้นนะคะเราก็เริ่มสั่งอาหารกันค่ะ ซึ่งปกติคนส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งจิ้มจุ่มกันนะคะ วันนี้แพรจัดเป็นชุดราชันหนุมานชุดละ 999 ทานได้ประมาณ 6-10 คนเลยค่ะ แล้วก็สั่งพวกเมนูตำยำกุ้งแม่น้ำเผาแล้วก็ปูไข่นึ่งมาด้วยค่ะ และในระหว่างที่รออาหารนะคะ เครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟก่อนค่ะ ซึ่งวันนี้เราจัดเป็นสตรอเบอรี่ปั่นกับ mix berry ปั่น รสชาติเปรี้ยวอมหวานผลไม้เข้มข้นดีเลยค่ะ และรอไม่นานนะคะ เตาก็มาเสิร์ฟ ซึ่งเราจะได้เตาจิ้มจุ่ม1เตา แล้วแพรสั่งชุดเตาหมูกระทะมาเพิ่มชุดละ 69 นะคะ ถ้าใครเอาย่างเนยจะอยู่ที่เตาละ 79 ค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นชุดจิ้มจุ่มที่เราสั่งมานะคะ เครื่องเรียงมาแน่นถาดหมูเนื้อทะเลเรียกได้ว่าได้มาครบ แล้วก็มีวุ้นเส้นกับชุดผักมาให้ด้วยในจานนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นตำถาดแซลมอนใส่โคตรไข่มาค่ะ ไข่ก็จะมีทั้งไข่ปู ไข่แมงดา ไข่ปลาเรียวเซียว แล้วก็ไข่หมึกเลยนะคะ เวลากินก็คลุกให้เข้ากัน รสชาติส้มตำคือแซ่บจัดจ้านมากเลยค่ะทุกคน แล้วไข่ก็คือใส่มาแน่นมาก และจานต่อมานะคะ เป็นยำยักษ์เดือดค่ะ อันนี้ใส่เครื่องมา 3 อย่าง เครื่องทะเลคือมาแบบสดนะคะ กุ้ง หอยนางรม แซลมอน อันนี้จานละ 297 เองค่ะ พอกินยำเสร็จนะคะ เราก็มาจัดกุ้งแม่น้ำเผากันต่อ ตัวนี้ประมาณ 4 ขีดได้ค่ะทุกคน ที่ร้านนะคะ คิดราคาเป็นขีดตกขีดละ 145 บาท ซึ่งที่ร้านนะคะ ย่างกุ้งมาแบบสุกกำลังดีเลยค่ะ เนื้อไม่แห้ง เนื้อหวานกรอบเด้งตัวใหญ่สุดๆ ซึ่งส่วนตัวนะคะ ถือว่าสดมาก เนื้อไม่เละไม่ยุ่ยเป็นแป้งนะคะ ส่วนนี้เป็นปูไข่นึ่ง พอหักออกมานะคะ ก็จะเจอไข่แน่นๆแบบนี้เลยค่ะ เอามากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ไข่มันๆกินแล้วฟินสุดๆ ซึ่งปูไข่นะคะ ที่ร้านจะขายอยู่ที่ขีดละ 135 นะคะ และจานต่อมาเป็นปลากระพงสองใจค่ะ ซึ่งจานนี้นะคะ จริงๆจะเป็นปลากระพงทอดและน้ำปลาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับซอส3รสค่ะ แล้วก็มียำมะม่วงมาให้นะคะ ซึ่งตัวน้ำราดนะคะ เวลากินแพรจะราดไปอย่างละครึ่งตัวค่ะ ใครชอบทาน2เมนูพร้อมกันลองจัดเมนูนี้กันดูนะคะ และขอชมนะคะปลากระพงเขาทอดมาด้วยเนื้อกรอบฟูดีค่ะ ส่วนหม้อนี้เป็นต้มยำกุ้งแม่น้ำใช้กุ้งตัวโตมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็เริ่มกินหมูกระทะกันก่อน ซึ่งที่ร้านจะให้มันหมูมาถูหน้าเตาแบบนี้ด้วย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องลงไป และตอนที่กินหมูกระทะนะคะ ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ บรรยากาศคือดีมาก คนที่ร้านเขาจะเปิดไฟตรงศาลาให้ด้วยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นหม้อจิ้มจุ่ม แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ แล้วแพรก็เอาหมูตีกับไข่เทใส่ลงไปแบบนี้ก็อร่อยดีนะคะ ส่วนเตาทั้ง2ตัวนะคะ ถือว่าร้อนดีมาก ที่ร้านจะใช้เป็นเตาถ่านไฟแบบแรงสุดๆค่ะ แต่ถ้าถ่านหมดสามารถขอพนักงานเอาเตาไปเติมถ่านให้ได้นะคะและนอกจากน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ให้มานะคะ ที่ร้านเขาจะมีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มสุกี้ด้วย ซึ่งส่วนตัวแพรชอบน้ำจิ้มแจ่วของที่นี่มาก รสชาติเข้มข้นเป็นแจ่วแบบใส่ข้าวคั่วค่ะ ส่วนน้ำจิ้มสุกี้นะคะ จะเป็นน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้นะคะ เอามากินคู่กับหมูหรือพวกลูกชิ้นก็คือเข้ากันดีเลยค่ะ และจากนั้นนะคะ พอต้มไปได้สักพักเราก็ชิมน้ำซุปกันบ้างค่ะ ตัวน้ำซุปนะคะ พอเคี่ยวไปนานๆจะยิ่งเข้มข้นขึ้นค่ะทุกคน ตักมาซดแบบนี้ได้เลย และพอกินข้าวเสร็จนะคะ ก็จัดของหวานมาล้างปากนี่เลยสั่งบิงซูมาค่ะ ที่ร้านจะมีให้เลือกหลายรสชาติเลยนะคะ ทุกเมนู 139 เท่ากันเลย นี่ก็สั่งเป็นแบบที่เป็นรสนมสดราดซอสสตรอเบอรี่ ตัวบิงซูคือละลายในปากเลยทุกคน แล้ววันนี้นะคะแพรสั่งให้พี่เขาทำบอลลูนให้ด้วยค่ะ สั่งเป็นช่อดอกไม้อันนี้ช่อละ 200 ค่ะ สวยมากมีไฟให้ด้วยนะคะ เป็นร้านที่บรรยากาศดีแถมอาหารรสชาติอร่อยค่ะ พิกัดร้านจุ่มยักษ์บางใหญ่เลยนะคะ